เช้าวันที่สาม เรายังอยู่กันที่เมืองเพจอาริโซนา ซึ่งแผนของเราวันนี้เราจะขับรถไปเที่ยว Grand Canyon กันครับ จากนั้นก็จะขับรถยาวๆกลับไปที่ Las Vegas เพื่อเตรียมตัวสัมมนาในวันถัดไป ก่อนออกเดินทางเรายังมีเวลาชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ที่พอจะสามารถออกมาสำรวจพื้นที่รอบๆโรงแรมได้ ตรงนี้นะครับ เส้นทาง trail จะถูกกั้นไว้ด้วยก้อนหินง่ายๆแบบนี้ทำให้เราเดินไม่หลงทาง แล้วรู้ว่าควรจะเดินไปทางไหน พอเดินมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นวิวเขื่อน Glen Canyon ซึ่งกั้นแม่น้ำโคโลราโดเอาไว้นะครับ หลังเขื่อนเนี่ยก็คือ Lake Powell ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองในอเมริกานะครับ เขาก็จะเอาน้ำในเขื่อนเนี่ยไปเลี้ยงทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาทั้งหมดเลย ซึ่งจุดที่ผมเดินอยู่เนี่ยยังอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับฮอสชูนะครับ แต่ว่าขยับมาในส่วนที่เป็นพื้นที่ชุมชน ซึ่งบริเวณทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้เราเรียกว่าที่ราบสูงโคโลราโดนะครับ จุดเด่นหลักๆของที่ราบสูงโคโลราโดก็คือมีหินทราย ที่เรียกว่าหินทรายนาวาโฮ ตั้งชื่อให้เกียรติตามชนพื้นเมืองอเมริกันดั้งเดิมที่นี่ที่เราเรียกว่าชาวนาวาโฮนะครับ สังเกตว่าหินทรายนาวาโฮเนี่ยจะคล้ายๆการทับถมของชั้นดินนะครับ แต่มันไม่เหมือนที่อื่นก็คือว่ามันจะมีแนวเฉียงๆด้วย ปกติเวลาตะกอนทับถมเนี่ยก็จะเป็นแนวราบอย่างเดียว แต่ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยตรงนี้จะมีแนวเฉียงขึ้นด้วย นั่นเพราะว่าในอดีตในยุคไดโนเสาร์เนี่ยที่นี่เป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ แล้วก็รอยเฉียงขึ้นเนี่ยคือการที่ลมนะครับได้พัดพาให้เกิดเนินทราย แล้วก็จะมีการแข็งตัวเกิดขึ้น กลายเป็นหินทรายแบบนี้ ดังนั้นบริเวณตรงนี้เนี่ยจึงมีความแข็งของชั้นหินมากๆนะครับ เวลาฝนตกลงมาเนี่ยก็จะไม่มีการดูดซับน้ำไว้ ดังนั้นสิ่งที่อันตรายตามมาก็คือว่าเมื่อฝนตกหนักก็จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันครับ การที่มาเดินเทรลในที่แบบนี้จึงต้องดูเรื่องของพยากรณ์อากาศด้วย กลับมาที่หินทรายนาวาโฮนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีสีสันที่หลากหลายนะครับ ทั้งสีขาว สีส้ม สีชมพู สีแดง ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่ปนอยู่ในทรายนะครับ แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้ก็จะไม่มีต้นไม้ต้นใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโคโลราโดที่ไหลมาจากเมืองโคโลราโดนะครับ แล้วไปจบที่อ่าวแคลิฟอร์เนีย แม่น้ำโคโลราโดเนี่ยก็จะกัดเซาะพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นร่องลึกลงไป เสร็จจากเดิน trail ในตอนเช้า เราก็ขับรถมุ่งหน้าไปยัง Grand Canyon ครับ แต่คลิปในช่วงเช้านี้ก็อาจจะหายไปหน่อยเพราะว่าเราเจอกับตำรวจครับ เนื่องจากว่ามันโล่งมาก เราก็เลยขับเร็วไปหน่อย แล้วก็โดนตำรวจจับครับ ตัดมาที่ Grand Canyon กัน จุดหมายของเราก็คือว่าเรามาที่ Grand Canyon South Rim ครับ ซึ่งตรงนี้สามารถใช้บัตร American the Beautiful ที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกได้นะครับ จุดแรกที่เราเข้ามาก็จะเป็น Watch Tower ที่ทำให้เราสามารถเห็นวิวอันกว้างใหญ่ของ Grand Canyon ได้อย่างเต็มหูเต็มตานะครับ แต่เสียดายครับ ผมไม่ได้ขึ้นไปบน tower แห่งนี้ เนื่องจากว่ายังคงมึนๆอยู่จากการที่โดนตำรวจจับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะครับ จะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ไพศาลของ Grand Canyon ความสุดลูกหูลูกตานะครับ โดย Grand Canyon แห่งนี้มีความกว้างถึง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กิโลเมตร แล้วก็มีความลึกเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่กิโลเมตรกว่าๆเลย บางส่วนลึกถึง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเราเหมือนยืนอยู่บนยอดเขานะครับ แล้วก็มองลงไปยังพื้นด้านล่างนั่นเองนะครับ แต่เนี้ยมันเกิดจากการที่มันเกิดการยกตัวของพื้นที่ราบสูงโคโลราโดนะครับ แล้วก็ทำให้แม่น้ำโคโลราโดเนี่ยมีความลาดชันแล้วก็ไหลกัดเซาะทำให้เกิดร่องลึกนะครับ วันเวลาผ่านไป ห้าหก ล้านปีนะครับ บวกกับกระแสลมฝน ก็กัดเซาะหน้าผาให้เกิดภาพทิวทัศน์แบบนี้ ผมลืมบอกไปนะครับ นอกจากกว้างประมาณ ยี่สิบเก้า ลึกประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด กิโล ความยาวของมันเนี่ยอลังมากนะครับ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เลยเป็นที่ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับ แล้วก็แกรนด์แคนยอนเนี่ยถือว่าเป็นมรดกโลกด้วยนะครับ ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาเที่ยวแกรนด์แคนยอนก็สามารถที่จะเดินลงไปถึงส่วนของแม่น้ำได้ในบางจุดนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นไคบับนะครับที่สามารถที่จะเดินลงไปได้ แล้วก็ตรง Duck on the Rock ก็มีทางให้ลงไปเหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าลงไปถึงส่วนที่เป็นแม่น้ำได้หรือเปล่านะครับ ส่วนด้านล่างจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีบริการทัวร์นะครับที่เราสามารถล่องเรือตามแม่น้ำโคโลราโดได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ one day trip นะครับ แล้วก็หลายๆวัน การมาเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนเนี่ยเราอย่ามัวแต่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ เราต้องระวังเท้าของเราด้วยว่าทุกย่างก้าวที่เดินไปเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความเป็นอเมริกันนะครับ เขาไม่ได้กั้นไว้นะครับ ตอนที่เราเดินเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เฉลี่ยแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะมีคนมีอุบัติเหตุตกลงไปเนี่ยเป็นหลักสิบรายต่อปีนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรียกว่า Duck on the Rock นะครับ ก็จะเห็นว่าหินก้อนนั้นเนี่ยหน้าตาเหมือนเป็ดเลย ที่เราไปเที่ยวนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็น Amphitheater นะครับ คือเขาจะมีที่นั่งให้เราชมวิว ดื่มด่ำกับวิวของ Grand Canyon แห่งนี้นะครับ ที่นี่ถ้าจะไม่ผิดก็จะอยู่ใกล้กับตัว Mather Point นะครับ อ่าใช่ อันนี้คือ Mather Point Amphitheater นะครับ ก็จะเป็นเหมือน theater นะครับ ให้เราชมความงามแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยจุดที่เราสามารถมาเที่ยวกับ Grand Canyon ได้เนี่ยก็จะมีหลายๆจุดนะครับ ตัวอย่างที่พวกผม mark point ไว้ที่พี่อิดช่วยทำการบ้านมาให้เนี่ยก็มีตั้งแต่ Watch Tower Navajo Point Lipan Point Moran Point Grand View Point Duck on the Rock นะครับ แล้วก็ Mather Point หลายๆที่ก็จะคล้ายๆกันครับ แต่ต่างกันที่มุมในการดูช่องเขาแล้วก็ความสวยของหินต่างๆนะครับ จริงๆแล้วมี point เยอะมากๆเลย เราสามารถที่จะชื่นชมได้นะครับ แต่ว่าถ้าชมหลาย point เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันคล้ายๆกันซ้ำๆกันแล้วก็เบื่อได้นะครับ การขับรถมาที่ Grand Canyon เนี่ย ผมมาจากเมืองเพจมาถึงนี่เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงครึ่ง ไม่นับเวลาที่โดนตำรวจเรียกนะครับ ก็เรียกว่าใช้เวลาค่อนข้างนาน ดังนั้นต้องเติมน้ำมันให้ดีๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของ National Park เองเนี่ยก็จะมีปั๊มน้ำมัน มีร้านอาหารให้บริการอยู่ เมื่อเราจบจาก Grand Canyon แล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้ากลับไปยัง Las Vegas วันนี้เราจะเข้าพักที่ลักซอร์ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มงานสัมมนาแล้ว โดยระหว่างทางนะครับ ก็จะผ่านทะเลทรายแล้วก็เห็นทุ่งกังหันลมที่เขาใช้ปั่นไฟนะครับ แล้วก็มาถึงลักซอร์ตอนใกล้จะค่ำแล้วครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันเช็คอิน แล้วก็ขึ้นมาบนห้อง คืนนี้เหงาหน่อยครับ เพราะจากที่นอนสามคนมาหลายคืน คืนนี้ก็ต้องนอนคนละห้อง แล้วก็ห้องดันมีเตียงคู่ด้วย อันนี้เดี๋ยวค่อยหาอะไรไปวางไว้บนเตียงนะครับ ห้องก็ค่อนข้างกว้าง แต่เหมือนเดิมครับ ไม่มีน้ำให้ ก็ต้องซื้อน้ำขึ้นมาเตรียมไว้เอง เดี๋ยวเรานอนที่นี่กันประมาณสักสามคืน แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ ส่วนจะเป็นที่ไหน หน้าตายังไง ติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ